ครบแล้วเรียบร้อยระหว่างนี้
เจอแล้วโอเค
เดี๋ยว ระหว่างรอท่านที่ 4 อยู่ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้ง 3 ท่านเชิญด้านหน้าตรงนี้ครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ ใกล้ๆก็ได้นะคะ
ใกล้ๆก็ได้ฮะอย่ากลัวฮะอย่ากลัวนี่
กลัวพี่เบลเหรอคะ
อุ้ยน้องเขายังไม่พูดเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรคะ
นิกกี้
วิกกี้
เวกกี้ ชื่อเวกกี้
วิก
วิกกี้ ขอโทษค่ะ ผิดไปต้องสามรอบแล้ว คุณนน้องวิกกี้มากับใครคะวันนี้
คุณแม่
ไม่ใช่คุณแม่ธรรมดานะ คุณแม่
ไม่ไม่เหมือนแม่จริง
ไม่เหมือนแม่ <laughs> มากับคุณแม่สองคนเหรอคะ แล้วน้องวิกกี้ได้ดูพรหมลิขิตใช่ไหม ดูไหมคะ หรือคุณแม่ดู ดู น้องวิกกี้ดูพรหมลิขิตเนาะโอเคงั้นพี่ขอถามว่า EP ที่ 17 ตอนที่สองเล่าให้
ๆอ่ะ ต้องรู้ต้องรู้ ต้องรู้น่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
นาทีนาทีด้วยนาทีบอกนาทีน้องน้องรู้
เบรกที่สอง
เออ
EP ที่ 17 เรื่องราวเป็นยังไงคะน้องวิกกี้
ใช่ ครับ อ่าไปแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้
รอเล่นแซวเล่นแซวเล่นน้องวิกกี้ครับ คุณพี่เพิ่งขึ้นมา โอเค พี่หญิงฮะ คุณพ่อฮะ
เป็นครับ
พี่คุณพ่อเบน คุณพ่อเบนครับ มาจากที่ไหนฮะคุณพ่อ
มาจากนนทบุรีครับ
นนทบุรีคุณพ่อมากับใครครับวันนี้
มากับภรรยาและลูกสาว
ว้าว มากันทั้งครอบครัว น่ารักมากเลย คุณพ่อติดตามพรหมลิขิตใช่ไหมครับ
ดูครับ
ดูทั้งครอบครัวเลย
ดูกับภรรยาส่วนใหญ่
เอ๊ะคุณพ่อชอบใครฮะ
ชอบทั้งสองทาน
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อาล่ะ คุณแม่ฮะเชิญฮะ
ฮะคุณแม่
เอาไม่ใช่ไม่มาด้วยกัน
แกงมาก
อ๋อโถว่า
ค่ะโอค่ะ
พี่โอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
มาจากที่ไหนพี่โอ
เอ่อมามาจากบางมดค่ะ
บางมดพี่โอบางมดฮะตอนเนี้ย
อ่าแล้วก็มามากับแฟนคลับโป๊ปเบลล่าค่ะ
ไอ้
งั้นเชิญตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับกอดเลยอ่ะกอดกอดเลยกอด
เดี๋ยวพี่ป๊อปแล้วพ่อเขาหันไปดู แล้วพ่อล่ะ
อ๋อพ่อไม่ได้มาจากบ้านพ่อเบลครับขอโทษพ่อมากับครอบครัวครับ
มากับครอบครัวให้พ่อดูแลครอบครัวก่อน โอเค และนี่คือเกม แฟนพันธ์แท้พรหมลิขิตวิธีการนะครับคือดี
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ 4 ครับ ขอดูหน่อยฮะข้อ 4
เป็นเรารูปเราสองคน
เรียกว่า ขนมสี่ถ้วย
เฮ้ย
คือ
ตาย เอ้า เอ้า แค่นี้
ใช่ฮะ
ให้แค่นี้
ใช่ฮะ
ตายแล้ว
และนี่คือคำถามของเราครับ ขอเชิญคำถามครับ ขนมสี่ถ้วยนั้นมีอะไรบ้างรู้แล้ววิ่งมาวิ่งวิ่งมา
อ่า
อ๋อ
ครับอ๋อ
ตอบครับพี่ พี่โอ
ค่ะมีไข่กบนกปล่อย
ไข่อะไรนะครับ
ไข่กบค่ะ
ไข่กบ
ไข่กบ
ค่ะ นกปล่อย
นกปล่อย
นางลอยแล้วก็ไอ้ตือ
นาง
โอ้โห
เป็นไงฮะคำตอบของเขา
จึงมาก
เอาจริงนะ
จึ้งมากไม่ธรรมดามากไปดูเฉลยกันครับ
ธรรมดา เอาจริงนะนี่คนเล่นยังจำไม่ได้เลยชื่อ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ขนมสี่ถ้วย คือ ไข่กบ นกปล่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรียงถูกด้วยอ่ะ
จำได้ไงเออ
นางลอย ถ้วยสุดท้ายคือ ไอ้ตื้อ
ไอ้
ชื่อแปลกจัง
ปรบมือให้กับพี่โอฮะ
เก่งมาก
พี่โอ
แฟนมันธุ์แท้
ตัวแทนหมู่บ้าน
หนึ่งคะแนนแล้วนะเบลล่าบอกเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะ
ค่ะ
พี่โอ พี่โป๊ปยังจำไม่ได้เลยเบลล่าจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้จริง ผมยังนึกว่าไอ้อันสุดท้ายคือไอ้เต้านะ จริงๆแล้วอ่ะ
เออไอ้เต้าเหรอ
เออจำผิดนะเนี่ย
เออเอาข้อต่อไปฮะ เอาข้อไหนดี
ข้อต่อไป
เออ
นี่ไหมลูกสาวไหมเออลูกสาว
พีพีเหรอพีพี ไม่เอาดีกว่าไม่ชอบไม่ชอบ
เอา
เอาเป็น
ยี่หวาเหรอ ยี่หวา
ยี่หวาไม่ชอบอีกอะ
อ่าไม่ชอบอีกอ่ะชอบอันไหนจ๊ะ
ชอบอันนั้นนะที่อยู่ใกล้ๆเบล
เอ๊ะ
ขอข้อ 5 ครับ และนี่คือโจทย์ของเรา
รูปผมชอบรูป รูปอยู่ใกล้ๆกัน
ขอดูโจทย์ข้อ 5 ครับ
ข้อสามแล้วกันค่ะ
อ่าเขาสาม
ข้อ 3 ครับ ไปดูโจทย์เลยฮะ
มา เดี๋ยวพี่แต่งให้ แปรงแต่งหน้า นี่หนูเอามาได้ไงเนี่ย
อ่า
ไปดูคำถามมาดีไหมฮะ ถ้าพร้อมเราวิ่งไปเลยนะฮะพูดตอนเอาอะไรติดกระเป๋ามาบ้าง จากยุคปัจจุบัน วิ่งครับ วิ่งฮะ วิ่งครับ
อ่า
พี่โอตอบว่า
มีเอ่อโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์
ค่
โทรศัพท์
แล้วก็ไอแปรงปัดแปรงปัดแก้ม
ะ แปรงแต่งหน้า
มาแต่งหน้า
ใช่ค่ะแปรงแต่งหน้า
มีอะไรอีกฮะ
มีมีมีอีกหรือเปล่า
อะไรอะไรอีกครับ
พอ
มีอะไรอีกฮะ
มีอะไรอีกนะ ทีละคนจ้า
นาฬิกาหรือเปล่าคะ
มีอะไรอีกฮะ
รู้เรื่องอันนี้ฟังว่าผมรู้เรื่องนะ
จำได้แค่สองอัน
จำได้แค่สองอัน มีใครจำได้มากกว่าสองอันไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญครับ
น้องอยู่กลางเลย
นี่ แล้วคุณแม่หายไปไหนแล้วล่ะ คุณแม่ คุณแม่ไม่ถ่ายรูปด้วย คุณแม่เอาหน่อยฮะ เอาหน่อย มาแล้ว
เชิญค่ะ
คุณแม่น่ารักมาก
ครับ
นี่ ไม่อยู่ตรงกลางด้วยผลักเบลล่าสุดฤทธิ์ อ๋ออยากให้น้องอยู่ตรงกลางไงแม่คุณแม่บอก
โอเค ค่ะ
ได้ไหมฮะเรียบร้อยไหมครับ
บาย
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือหน่อยฮะพ่อครับ
เชิญค่ะ
พ่อเชิญครับ
เชิญครับ ครับ
มองกล้องกลาง
อ่าเรียบร้อย ขอบคุณคุณพ่อครั
ขอบคุณค่ะ
บ อีกหนึ่งท่านครับ
ครับ
นะฮะ ไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ตอนเล่นเกม
ครับ วิ่งได้เร็วมากครับคนนี้
พยายามเหมือนจะ search อะไรสักอย่างแต่ไม่ผู้ชนะของเราคุณออ
เชิญเลยครับ ก่อนหน่อยก่อนหน่อยนี่ก่อนหน่อย
ไอ้
ค่ะ
พี่โอเป็นไงบ้างครับฟินไหม
กินค่ะน่ารักน่ารักค่ะ
ฟินนะฟินนะเออพี่โอมาทานข้าวหรือยังคะเนี่ย
อ่ะแล้วค่ะ
ทานแล้วเหรอ รู้สึกหิวไหมตอนนี้
ยังไม่หิวน่าจะไม่หิวอีกสองวันค่ะ
ถ้าพี่โอไม่หิวอะ งานจบไปนะ
พบใช่หิวไหมครับ
งานจบไปนะหิวไหม
พี่โอว่าจะชวนกินอะไรหน่อย
มานี้ หิวไหมหิวไหมครับพี่
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวเหรอ
ไม่ยืนยันว่าไม่หิวเหรอ
ไม่ไม่หิว
แต่ว่าเรามี
แต่ผมหิวว่ามันมืดดึกแล้วเนี่ย เดี๋ยว
พี่โอให้พูดใหม่หิวหรือไม่หิว
หิวไหมหมูกระทะ
หิวไหมพูดมา พูดเร็วๆพี่
เบลล่าหิวไหม
เอ้าทำไมบอยเบล
หิวไหมพูดพูดอีกทีหนึ่งพี่โอ
น่ากินนะ
พูดใส่ไมค์หน่อยฮะ
ค่ะ
หิวไหม
หิวค่ะ
อ่า
อ่า
อยู่ดีๆท้องก็ร้องขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ หิวอยากกินด้วย เออไป
โอเคเชิญฮะเชิญฮะ
ไปไปกินข้าวค่ะ
เชิญฮะพี่โอแหมถ้าพี่โอไม่หิวนี่คือจบเลยนะ พี่โอต้องหิวหน่อยอุ้ยกลิ่นดีกลิ่น
จบเลยจบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ดีมากนะทุกคน
นั่งกลางค่ะนั่งกลางนั่งกลางเลย
ขอ ขอแบบชาวบ้านเลยแล้วกันนะ
เอาเลยพี่
อันนี้นะ
กลิ่นดีมาก เบลนั่งได้ไหมเบลยังไงดี
นั่งได้ เดี๋ยวรอผ้าสักครู่เดียว
โอเคได้เลยได้เลย
ลุยไปก่อน นั่งขัดสมาธิ feel like home เลยค่ะพี่โอ
แป๊บนึงนะ เท่าที่ดูพี่โอไม่ได้ไม่ได้หิวจริงแหละแต่พี่โป๊ปน่าจะหิว
ค่ะ พร้อมมาก
นุ้ย นุ้ยเอาไอ้นี่พี่หน่อยดิน้ำจิ้มมานุ้ย
ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มนี่ไ
เอาน้ำจิ้มมาให้หน่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอเค
งน้ำจิ้ม
ได้ฮะได้
มาพี่โอคะหันหน้าเข้าเลยค่ะ
โอเค อะเดี๋ยวนี้ดูแลดูแลเบลล่าหน่อยอะโอเค
อ่า
โอเค เรียบร้อย เป็นภาพเป็น moment พิเศษของผู้ชนะในวันนี้ฮะ โดยที่เดี๋ยวพี่โป๊ปกับเบลล่าจะป้อนหมูกระทะนะฮะ ให้กับพี่โอ กล้องไหนกล้องพี่โออยู่ไหน พี่โอมีกล้องไหมส่วนตัวมีไหมไหนอะนี่เหรอ น้องคนนี้เหรอ คนไหน
สองคน
อ๋อ พี่เหรอ พี่ลุกขึ้นมาตรงนี้เร็ว พี่ลุกมาตรงนี้เร็ว เร็วพี่โอพี่โอจะได้ป้อนเร็วๆพี่เร็ว เชิญฮะ เชิญฮะ อ่า นี่
ฮะจะกินตับ จะป้อนตับก่อนเดี๋ยวให้ผมกินก่อนแล้วกันนะครับ
แต่ตรงเนี้ยห้ามนะคะ คือส่วนโปรดของพี่โป๊ปมันหมูค่ะ
เบลก็จะรู้แหละเขาจะรู้ใจว่าผมชอบกินอะไร
ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวจะป้อน
อ่า เป็นไงฮะพี่โป๊ปหมูกระทะที่นี่
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เดี๋ยวป้อนให้พี่หน่อยดิ
เขาให้ป้อนพี่โอ
เออบ้างพี่ก่อนดิมันไม่อร่อยจริงๆ
เอาชิ้นนี้ไหม
เอาเอาดีๆติดมันมาก โอ้โห เอาใหญ่ๆเลยสิคลิปใหญ่ๆเนี่ยชิ้นเนี้ยเร็ว
เดี๋ยวนะเขาหิวจริงนะเนี่ย
โอ้หิวจริงเขาหิวจริง
โอ้
ๆนั่งรอไอ้พวกแก๊งบอยแบนด์ร้องเต้นกันตั้งนานข้างหลังอะ
เออ ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย เออ
เพลงต้องมาแล้วแหละเพลงอะ
มีพยาน
ฮ่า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 เพลงต้องมาแล้ว
มีพยานอยู่ตรงนี้
ดีเออร้องหน่อยเออ
ซึ่งพี่โอถามว่าให้มานั่งทำไม ให้โอนั่งทำไมตรงนี้
โห
พี่โอแบบกะกระหวนอยู่หลังหูแบบว่าแบบให้พี่ไปไหมพี่
อ๋อ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไปไหม
อ๋อ
อร่อย
โอยังมีความสำคัญอยู่ไหม โอถามเออตรงเนี้ยเบลล่า เป็นสักขีพยานอ้ายพี่โอพูดใส่ไมค์ขอไมค์พี่โอหน่อยเร็ว ไมค์พี่โออยู่ไหน พี่โอมันมันนั่งทำไมนะฮะทำไมถึงมานั่งตรงนี้
เป็นสักขีพยานแล้วกันนะเป็นญาติผู้ใหญ่และเป็นสักขีพยานให้
ญาติผู้ใหญ่
โอเค พี่โป๊ปเบลล่าขอ moment ให้พี่โอนิดนึงได้ไหมฮะป้อนพี่โอสักนิดนึงพี่โอ
อ่า
ใช่
ฮะ แต่พี่โอบอกขอกินเป็นหมูดิบนะฮะ
ผิดเลยเหรอ
ใช่ไหมพี่โอพี่โอพูดเองนะครับพี่โอพูดเองนะครับ
โอ๊ย
พูดเล่นฮะพูดเล่น เอาสุกๆสิฮะ
อันนี้นะอร่อยอร่อยจริงๆครับพี่โอ
พี่โอจะเอาแบบจิ้มน้ำจิ้มไหม
สดๆจิ้มจิ้มก็เผ็ด
อยากได้แบบไหน
แซ่บๆนิดนึงนะ
หน้าตาพี่โอเป็นกังวลมากเลยนะฮะรู้ไหม
จริง
เป็นกังวลกับพี่โป๊ปใช่ไหมกับเบลไม่ไม่ไม่ได้ห่วงตรงนั้น
อันนี้ตะเกียบใหม่นะครับ ไม่ใช่ตะเกียบผมนะฮะ
เออเห็นไหมดูแลสุขอนามัยพี่พี่โออย่างดี
แล้วเดี๋ยวนะตะเกียบอันเนี้ยพี่โป๊ปคืออมไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้ตะเกียบใหม่จริง
ไม่เดี๋ยวเราค่อยสลับตะเกียบกันเออ
อ๋อนี่ไงมีตะเกียบใหม่โอเค
นี่นี่อันนี้ใหม่อันนี้
ไอ้ไอ้พี่โอพี่ไอเอายัง เอายังกล้องหันมองกล้องกล้องกล้อง นี่
เปิดหมดแล้วเนี่ย
นี่ เช็ดเขาสิฮะพี่ เช็ดพี่โอสิฮะ เออ
เปิดหมดแล้วเนี่ย
พี่โอบอกป้อนไม่ได้ดูเลย ร้อนไม่ร้อนลิ้นพองไปหมดแล้ว นี่ นี่
แล้
นี่
ว
โอเค พี่โอจะให้เบลล่าป้อนอีกคนไหมอุ้ยอยากได้อยากได้มา พี่โอเร็วหันมาหันมา
อันนี้อันนี้อ่ะเบลเบลตะเกียบ
ประเด็นนะ
ฮะ
พี่โออันนี้
ไม่เหลืออะไรให้ฉันเล่นเลยจ้ะ
อ่ะตะเกียบพี่โออันนี้
ยังมีหมูเหลืออยู่
พี่โอ พี่โออยากทานอะไรคะ
มีหมูเหลืออยู่
เอาที่เบลล่าชอบ
อุ๊ยหมูดิบอีกเหมือนกันค่ะ
อย่าแกล้งพี่โอ
ค่ะ
อ่ะระหว่างรอนะครับพี่โอ
เออ
ระหว่างรอ
ดูแลอย่างดี
ตับเหรอพี่โอ มันใหญ่ไปปะ
ตับ ตับหมูตับหมู
เนี่ยเอาหมูเนี่ยแหละ เรากินหมูกระทะแล้ว
ตับหมูดูแข็งมาก
ตับหมูดูผ่านกันปิ้งมานาน
โอเค พี่โอเตรียมตัวนะฮะ เพื่อพี่โอจับภาพซูมนะฮะ ซูมเลย ซูมเลยเพื่อนเพื่อพี่โอหน้าเหมือนพี่โอเลยอ่ะ
เออจริง
อ่า
พี่ โอ
ๆจริงเหรออ่า
เออ นี่
โอ้ย
ทำยังใส่มือค่ะทำยังใส่มือค่ะ
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยโอเค
นี่ ป้อนเขายังหกเลยเนี่ย
ดูแลอย่างดีอ่ะ เออ
เออ
สิ่งที่ ดูแลอย่างดี สิ่งที่เราเราลืมแจ้งกับทีมงานลืมแจ้งกับทุกคนก็คือ
ครับ
หมูหมดอายุไป
นี่เล่นไปสองชิ้น
สองวัน
นี่สองชิ้น
เตรียมเข้าห้องน้ำได้เลยพี่
อ้าว ยังมีคนไม่ได้กินเลย
ไม่ โอเค ขอเสียงปรบมือกับพี่โอครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญเบลล่า และพี่โป๊ป
ค่
หมดแล้ว
ตรงกลางทีหนึ่ง
ะ
กินเลย
ลุกแล้ว
ไม่กินเหรอ อ้าวนี่ป้อนเลย
เออ
ร้อยของมา
โอ้โห
จะดีเลย
เอา
จิตใจทำด้วยอะไรคิดมัน
นี่นะเบลนะอันนี้ที่เบลชอบไงติดมันนิดนึง
อุ้ยไม่เอามันเยอะมันมันเยอะไป
เออ จริงป่ะ อ่าอันนี้นะโอเคไหมเบล
ก็ได้ค่ะ
อุ้ยชิ้นนั้นดูดูน่าอร่อย
อะไรนะ แต่งเลยเหรอพูดอะไรพูดอะไรบ้าเหรอป้อนนะ
ป้อนเลยฮะ
เฮ้ยได้ใช่ป่ะ
อ๋อวิวพี่ปอเบลล่าครับผมจะประมือหน่อยฮะ เอาล่ะ เมื่อกี้พี่โอแบบว่าฟินสุดๆไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะ
มีความสุขไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับ ก่อนที่พี่โป๊ปจะเล่า เดี๋ยวต้องบอกกันว่า งานของเราแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ
นะ
เพิ่งผ่านไปแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะฮะ
อ๋อ
ทำไมเสียงดูท้อมากเลย
ไม่ ไม่ใช่เสียงเขาเราท้องรอเล่น
เสียงปรบมือกับเบลล่ารานีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
เจอกันค่ะ
ยังอยู่ฮะไม่ไปไหนบอกแล้วว่าเพิ่งเริ่มงานพี่โป๊ป
ครับผม
พี่โป๊ปต้องอยู่กับนุ้ยล่ะตอนนี้ พี่โป๊ป
ก็ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเป็นของผมคนเดียวแล้ว
ฮะ
ใช่ ร้องเพลงคนเดียวแล้ว
เตรียมมากี่เพลงพี่วันนี้
ก็ไม่มี <laughs> ก็ขอบคุณแหละครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ ที่เอ่อติดตามทั้งบุพเพสันนิวาสแล้วก็พรหมลิขิตนะครับ แล้วก็ยังเหลือ EP อีกเยอะแยะครับ ที่สนุกและเข้มข้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ที่มาในวันนี้มาให้กำลังใจพวกเราเป็นพลังงานบวกที่ทำให้เรามีความสุขในการทำงานต่อไปครับ ครับผม
ขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปหน่อยได้ไหมฮะ
นะครับ